หลังจากปรับมาใหม่นะครับผมรู้สึกว่าหุ่นยนต์7เทรดรุ้งมันทำง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับจากเมื่อก่อนที่เราต้องได้ augment ถึง3 augment เลยแล้วก็ต้องขึ้นเวล10ด้วยแต่ตอนนี้เราใช้แค่1 augment เท่านั้นนะครับนั่นก็คือ augment นี้เลยนะครับ I will be the head นั่นเองที่จะทำให้ความสามารถนะปรับมาใหม่นะครับจากเมื่อก่อนที่ต้องใช้3 augment ใช่ไหมตอนนี้เราแค่ทำให้ตัวหุ่นยนต์อะในข้อมูลหุ่นยนต์เราอะกลายเป็น2ดาวทุกตัวแค่นั้นนะครับเพราะว่าทุกตัวมัน2ดาวทุกตัวมันก็เท่ากับ14ดาวใช่ไหมซึ่งมันต้องการ14ดาวนะครับเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ขึ้นเวล10ให้ได้มันก็จะได้กลายเป็นหุ่นยนต์โคตรโกงนั่นเองอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันเลยนะครับหุ่นยนต์4ดาวแม่งโกงมากๆก่อนนี้เลยมันปรับมาผมรู้สึกว่ามันทำง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับไม่ต้องทำเป็น3ดาวเลยสักตัวนะครับแค่ทำเป็น2ดาวให้ได้ทุกตัวแค่นั้นเองแล้วก็ขึ้นเวลไปครับเวล10แล้วก็จบเลยทุกอย่างคือหุ่นยนต์ตบหมดแน่นอนนะครับหุ่นยนต์เนี่ยมัน feel คล้ายๆตัว5บาท3ดาวนะจากที่ผมรู้สึกได้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับผมต้องขอบคุณคุณโอโมพัทด้วยที่ส่งคอนเทนต์นี้มาให้นะซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะเจอหรอกไอ้ augment หุ่นยนต์เนี่ยหลังจากปรับมาใหม่คือผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นแล้วไงมันก็เลยไม่เจอนะ แต่คือเขาส่งมาให้นะครับผมก็เลยอ่ะโอเคถือโอกาสทำคอนเทนต์เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่มีไอ้คอนเทนต์หุ่นยนต์เทรดรุ้งในช่องเลยนั่นเองนะแล้วก็แนวทางการเล่นบอร์ดนี้คือผมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับแค่มันทำหุ่นยนต์เทรดรุ้งง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะก็คือเราพยายามเก็บตัว2ดาวในช่วงต้นเกมไว้เพื่อที่จะให้มันแบกบอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอทอกรูเชียนแก๊งแพงอะไรเงี้ยถ้าเกิดมัน2ดาวได้ในต้นเกมแล้วเราเปิดเป็นหุ่นยนต์3ได้แม่ง win streak ได้ยาวๆแน่นอนครับแล้วก็ไปอาศัยจังหวะเวล8 roll หาคาม่าหาจาวานนิดหนึ่งเพื่อที่จะเปิดเป็นหุ่นยนต์5ได้แล้วเราก็ค่อยๆขึ้นเวลไปที่เวล9อาจจะ skip เวล9ถ้าเกิดบอร์ดไหวแล้วเราก็ไปเวล10เลยนะครับเพื่อที่จะทำหุ่นยนต์เทรดรุ้งนั่นเองนะแต่ในช่วงเวล9อ่ะถ้าเกิดเรา roll สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้คาม่า2จาวาน2โยเนะ2อะไรเงี้ยก็ถือว่าได้อยู่แต่ถ้าเกิดรวยไม่พอจริงๆก็ข้ามไป roll เวล10เลยก็ได้นะครับและอีกหนึ่งอย่างที่ผมจะแนะนำจริงๆคือควรจะมีเป็น augment พวกเกี่ยวกับการอัพเวล augment econ อะไรแบบนี้ด้วยนะถ้าเกิดเจอเป็น augment ที่2จะดีมากๆนะครับพวกที่ได้กับการเงินได้เลเวลอะทุกอย่างสามารถหยิบมาได้เลยเพราะว่าบอร์ดไอหุ่นยนต์แบบเนี้ยคือต้องไปเวล10ให้ได้อันนี้คือจุดสำคัญเลยนั่นเองนะคือการเงินสำคัญมากๆพยายามหา augment ที่ให้ได้การเงินแล้วก็พยายามเก็บ econ ดีๆนั่นเองนะครับ ส่วนบอร์ดของคุณโอโมพัทนี่ค่อนข้างจะ weak ในส่วนของ frontline นิดหนึ่งนะลูเชียน damage มีอยู่แล้วครับแต่ว่า frontline เขาค่อนข้างจะอ่อนนิดนึงเพราะว่ามันไม่2ดาวเลยเนาะมันจะเป็นเอทอกเอยแก๊งแพงเอยอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้อยู่ครับแพ้ไปประมาณ 2-3-4 รอบเลือดเหลือประมาณ88ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเกิดเลือดเหลือต่ำกว่า80เนี่ยค่อนข้างแย่แหละเพราะว่า อันนั้นนะถือว่าบอร์ดจะอ่อนมากๆเนาะแต่อันนี้คือได้อยู่ครับทรงๆ อันนี้เขาก็จบ stage 2เรียบร้อยเข้า stage 3นะครับเขาก็เจอเป็นแกงแพงแพ้เรียบร้อย ส่วน frontline เขาก็ยังดาวเดียวหมดเลย เอ้ยได้เอท็อก2ดาวมาว่ะอันนี้ถือว่าสวยเลยนะ เพราะว่าจะทำให้บอร์ดเราแข็งขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เปิดเป็นไอตัวของบุยเซอร์ด้วย ไม่ใช่บุยเซอร์ครับพูดผิดคนละเกไอคนละเซตละไอบุยเซอร์ มันคือ trait Heavyweight นะคือแซกกับเอท็อกนั่นเองมันจะทำให้บอร์ดเราถึกมายิ่งขึ้นนะ ถ้าเกิดหาเบนจักรนอตมาเขามีนี่หว่าเขามีเบนไอตัวของหมานะครับนะฟิลิโอเคสวยเลยแบบนี้คือ frontline แข็งแล้วนะครับ ก็สามารถเก็บเงินไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปเวล9เวล10ให้ได้แน่นอนนะครับ แบบนี้คือ stage 3น่าจะพอไหวแน่นอน save เลือดได้ยาวๆแน่ๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้น augment ที่ 2 กันดีกว่าว่าเขาจะเจอเป็นพวก augment econ หรือเปล่านะ อันนี้คือช่วงต้นเกมเขาทำมาค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับคุณโอมพัฒน์นะครับ โอเค augment ที่ 2 เหมือนเขาจะหาเป็น augment การเงินแหละ แต่ว่ามันเป็น augment สีเงินนะครับ มันไม่น่าจะมีพวกเกี่ยวกับได้เงินอะไรเท่าไหร่หรอก ให้ผมเดาเขาน่าจะหยิบเป็น team building นะ เพราะว่าน่าจะได้ value เยอะสุดแล้วไอ้ team building มันจะทำให้เราสามารถ dupe ตัวMighty Mech ให้กลายเป็น 2 ดาวได้เลย พวกตัว 1 บาท 2 บาท 3 บาทเนาะเออก็นั่นแหละมันจะทำให้ฮิตง่ายมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ ในช่วงเวล10ที่จะทำ14 ดาวนะอันนั้นเนี่ยเขาหยิบแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันควรจะหยิบจริงๆนะที่เท่าที่มีนะครับ อันนี้คือดีสุดแล้วเขาก็ขึ้นเวล6มานะครับ เพื่อที่จะลงไปเพิ่มให้ได้อีกสักตัวหนึ่งแล้วก็จะทำให้บอร์ดแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เขาเลือกที่จะเปิดเป็น trait ของ Protector นะครับ แทนHeavyweight นั่นเองนะครับ ก็เอาแซกออกไป เปิดเป็น Protector แทน Protector ก็จะทำให้แจกโล่ได้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้บอร์ดเรามันถึกขึ้นมานิดหน่อย แต่จริงๆผมรู้สึกว่าเปิดเป็น Heavyweight จะคุ้มกว่า Protector นะ เพราะว่าไอ้ Heavyweight มันได้ทุกตัวเนาะ Protector มันอาจจะสุ่มแจกโล่มั้ง Heavyweight อาจจะ แบบ diff กว่านิดนึง แต่จริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าบอร์ดเขาค่อนข้างแข็งและในช่วง stage 3นี้เนาะและรอบนี้เจอเป็นคนเล่น Crystal Gambit นะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ Crystal Gambit ในเซต15นี่กำลังแบบอาละวาดอะไรหรือเปล่า มันโคตรโหดเลยใช่ไหมใครเล่นอยู่สามารถ confirm ผมได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ค่อยเข้าไปเล่นเลยเซต15เนี้ยส่วนใหญ่ก็ไปสิงอยู่ในเซต10เลยครับเซต15มัน comp มันเดิมๆมาเนาะผมเลยขี้เกียจไปเล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์ก็สามารถส่งมาให้ผมได้นะเนี่ยถ้าเกิดผมถูกใจผมก็จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่างเช่นแบบ trade ลุงต่างๆนานาเดอะคุงเดอะคูอะไรแบบนั้นนะสามารถส่งมาได้เลย วิธีการส่งก็แคปรูปที่ทุกคนทำคอนเทนต์ได้แหละ แล้วก็พร้อมชื่อตัวละครส่งมาผมไปเข้าไปดูย้อนหลังเองไม่ต้องส่งพวก ID pass อะไรมาให้ผมนะ เห็นมีบางคนส่งมาให้นะครับไม่เอา <laughs> ไม่เอานะทุกคนไม่ต้องส่งมานะครับโอเคตอนนี้บอร์ดเขาก็ฮิต2ดาวหมดแล้วนะ พวกตัวไอตัว Mighty Mech นะครับ แกงแพงเอทอกลูเชียน2ดาวหมดแล้ว ตอนนี้ก็ เป้าหมายถัดไปขึ้นไปเวล8หาคาม่ากับจาวานให้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดฟลุกจริงๆ เจอโยเนะช่วงเวล8เวล7ได้คือบอกเลยว่า เป็นเรื่องแน่นอนนะครับ เพราะว่า ไอตัวของ Mighty Mech 5 มันต่างจาก 7 มากๆนะครับ พวก damage พวกความถึกอะไรเงี้ย stage 4 ถ้าเกิดเปิด 7 ได้คือ win streak ยาว แล้วจะทำให้เราขึ้น 10 ได้แน่นอน โอกาสเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดเจอเป็น Mighty Mech 7อะนะ แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็นั่นแหละครับ The Crew อ่ะก็รู้ เอ้ยไม่ใช่ The Crew Mighty Mech อ่ะทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ ถ้าเกิดเปิด 7 ไม่ได้คือค่อนข้างจะง่อยนะทุกคน เฮ้ยแล้วเขาเจออูเดียเรียบร้อยนะครับ สวยนะ เปิดเป็น2 trade ได้เลย3 trade เลยนะอูเดียมันมีตัวของไอ้นี่ด้วยนะครับ ชื่ออะไรนะเมนทอร์ก็ได้3 trade เลยลงอูเดียตัวเดียวคือโคตรคุ้มนะครับ แต่ว่าเขายังขาดลงอีกตัวหนึ่งนะ ไม่รู้เขาจะเอาอะไรลงนะครับ ดีสุดก็น่าจะเป็นพวกอะไรอะไม่รู้จะเอาอะไรลงอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาขึ้น 7 มาไม่มีตัวลงอะนะ ลงไปเป็นเคนเน่น2ตัวแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าใน shop เขามีอะไร แต่ถ้าดีสุดก็คือตัววิเซอร์ครับเอาวิเซอร์ไม่ใช่วิเซอร์ไอ้เหี้ยมันคือเฮฟวีเวท มันเปลี่ยนชื่อทุกคนแต่ความสามารถมันเหมือนกันเลยวิเซอร์กับเฮฟวีเวทก็คือเพิ่มเลือดตัวละครนั่นแหละไอ้เชี่ยผมเรียกเป็นวิเซอร์อีกแล้ว <laughs> ติดเส้น10ไปดิขออภัยเด้อทุกคน โอเค ในรอบนี้โอ้โหเจอเป็นบัมไงปรับเป็นเรื่องเลยอย่างนี้นะครับบัมตัว 5 บาทแบก stage 4ได้แน่นอน แล้ว roll ไปหนึ่งทีเจอโยนี่เชี่ยผู้เล่นบอลสวรรค์แล้วไง คุณโอโมพัท เป็นผู้เล่นพรสวรรค์ซะแล้วไง <laughs> โยเนะซะงั้นนะครับ อันนี้คือหาแค่จาวานกับไอ้คาม่าเปิด 7 ได้คือโอกาสขึ้นเวล10ได้คือเยอะมากๆครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะมีอะไร peak ๆหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คืออาจจะถ้าให้เดานะ เป็นไปได้ก็คืออาจจะขึ้น 10 แบบชิวๆแล้ว เพราะว่าฟุกเจอโยเนะมาก่อนแบบนี้คือปรับมาเป็นเรื่องเลย โอเค อันนี้คือเขาเข้า stage 4แล้วนะครับผมถ้าเป็นผมนะ ผมจะถอดพวกตัวนี้ออกนะครับเนี่ยไอพวกตัวที่ไม่เกี่ยวกับMighty Mech อะอย่างเช่นไอตัวไอเนี่ยชื่ออะไรนะไอราคาน่ะเอาออกไปนะครับเนี่ยจริงๆมันต้องถอดนะราคานะเพื่อที่จะเอาโยเนะลงโอเค สวยครับ อันนี้คือว่า ถูกนะ ถือว่าเป็น play ที่ถูกนะครับ ถ้าเกิดไม่เปิด 5 นี่คือผิดแน่นอนนะครับ อันนี้คือถูกแล้วสวยครับแบบนี้ก็ไอตัวของหุ่นยนต์เก่งขึ้นแน่นอน แล้วก็ stage 4ถ้าเกิดหาจาวานหาคาม่าเจอก็เปิด 7 หุ่นยนต์ปุ๊บบอกเลย win streak ยาวๆ แต่มันจะไปเหนื่อยๆในช่วง stage 5นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาเริ่มฮิตกันในช่วงนั้นนะเนาะ stage 4คือหุ่นยนต์ 7 มันไล่ตบได้หมดอยู่แล้วครับ แต่ในช่วง stage 5นี่คือค่อนข้างจะเหนื่อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับในเกมนี้นะ มาลุ้น augment สุดท้ายดีกว่านะครับ ว่าจะเจอเป็นพวก augment econ อะไรหรือเปล่านะ หวังว่าจะเจอนะครับ โอ้โหเช็คกดไปหนึ่งทีเจอ Explosive Goal โคตรดี augment นี้เป็น augment econ ที่โคตรดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราได้ EXP 11 หน่วย 4 รอบนะครับ 4 รอบก็เท่ากับ 44 บาทเลยนะ เพราะว่า EXP 1 หน่วยเท่ากับ 1 บาทนะครับ augment นี่คือให้เงินเรา 44 บาทเลย แล้วมันจะทำให้เราขึ้นเวล10 ได้ง่ายมากๆเว้ยเป็นเรื่องเลยงี้จัดฉากมาแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคเขายังไม่ตัดสินใจขึ้น 8 นะ เพราะว่าขึ้นไปก็ไม่รู้จะเอาตัวอะไรลงอยู่ดีนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวรออยู่ใน bench นะเขาไม่อยาก roll อะไรขนาดนั้นนะครับเขาอยากแบบเก็บ econ ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไปเวล10ให้ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็น play ที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า Mighty Mech 5เนี่ยมันก็พอจะแบก stage 4ต้นๆได้อยู่แล้ว แล้วค่อยไปขึ้นตอนช่วงหลังวงล้อก็ได้ หรืออาจจะขึ้นช่วงไอ้นี่ก็ได้ครับ ก่อนวงล้อก็ได้เพื่อที่จะ save เลือดนะ แต่อันนี้เขาเจอเป็นไอตัวของ ชื่ออะไรนะเซน่ามาแล้วก็จะทำให้หาตัว Mighty Mech อีกแค่1ตัวก็จะเปิดเป็น 7 ได้แล้วนะครับนั่นก็คือตัวของจาวานนั่นเอง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะเจอหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดขึ้น 8 ไปไม่เจอจาวานสักตัวหนึ่งผมบอกเลยว่าช่วง stage 4นี่น่าจะเสียเลือดแบบยับยับแน่นอนนะครับ เพราะว่าหุ่นยนต์ 5 มันไม่พอที่จะแบกได้ขนาดนั้นนะในช่วง stage 4นะครับจะให้ดีคือโอ้โหเชี่ยแล้วกด roll หนึ่งทีเจอจาวาน กดโลเวล7อันนี้คือผู้เล่นพรสวรรค์อีกคนหรือเปล่านี่ <laughs> จัดฉากหรือเปล่านี่ เป็นเรื่องเลยครับ อย่างนี้เปิด 7 ได้แน่นอน ถ้าเกิดเจอแบบนี้คือควรที่จะขึ้นเวล8ไปเลยนะ แล้วก็ลงเป็นเซนน่าแล้วก็ เอาจาวานลงแทนไอชื่อไลท์นะครับไอตัวไลท์อ่ะไอตัวเนี้ยเมนทอร์นั่นแหละครับ เปิด 7 ได้คือ save เลือดแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เขาชนะต่อเนื่องอยู่2เว้ยมันควรจะทำนะ ต่อให้แบบรู้ว่าแพ้ยังไงก็ควรจะทำเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เจอคนที่บอร์ดแข่งแบบเนี้ยเรา save เลือดได้เรา win streak ได้มันจะทำให้การเงินเราแบบค่อนข้างดีกว่านี้นะครับ แต่อันนี้คือเขา แอบผิดไปนิดนึง นิดนึงนิดนึงจริงๆควรขึ้นนะควรขึ้น 8 แล้วก็ลงเซนน่าแล้วก็เอาไลท์เป็นจาวานแทนคือเปิด 7 นั่นแหละครับ นิดนึงไม่งั้นไม่เสียเลือดแล้วเนี่ย <laughs> ผมว่าหุ่นยนต์7มันน่าจะสู้บอร์ดเมื่อกี้ได้นะเสียดายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้อยู่เลือดเขาเหลือเยอะอยู่ครับ อันนี้เขาหยิบมาเป็นลูเชียนถือ belt นะครับ belt นี้น่าจะเอาไปทำเป็นพวกของแท้งละมั้งเพราะผมรู้สึกว่าบอร์ดเขาค่อนข้างบางอยู่นะ เอามาเป็นของแท้งอย่างเช่นแบบวอร์มอกเอยซันไฟเอยอะไรเงี้ยทุกคนควรจะมีนะครับไอ้พวกตัด heal เจาเกาะอะไรเงี้ยควรจะมีจริงๆโอเคอันนี้เขาขึ้นไหมขึ้น8เถอะขอร้องเลยขึ้น8หน่อย <laughs> เหลือไว้ทำไมเนี่ย2หน่วยเนี่ยเงินก็56ขึ้น8หน่อยครับคุณโอโมพัทจริงๆมันเป็น play อันนี้นะย้อนหลังนะครับผม <laughs> ดูไม่ได้เนี่ยขึ้น8หน่อย ขอร้องละโอเคขึ้นสักทีนะครับแล้วก็เอาเซนน่าลงไปแล้วก็เอาแต่จริงๆควรถอดไอไลท์ออกนะครับเพราะว่าไอ trait ของ Strategist อ่ะผมว่าใส่เป็นบัมอ่ะมี value มากกว่าเว้ยจริงๆควรใส่เป็นบัมดีกว่านะเอาไลท์ออกแล้วก็ลงเป็นบัมอ่ะเก่งกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าบัมมันเหวี่ยงตัวแท้งได้ไงไอ trait Strategist กับ Executioner ที่ติดคู่กับเซนน่ามันไม่ได้มีผลขนาดนั้นครับจริงๆคือควรจะเป็นบัมนะไอตัวของไลท์นะครับน่าจะดีกว่าแต่ก็นั่นแหละครับหุ่นยนต์7อย่างที่ผมบอก stage 4คือ win streak ได้แน่นอนครับยังไงก็ไหวเนี่ยหุ่นยนต์มัน damage มันแบกได้อยู่แล้วนะแต่ว่าของเขาค่อนข้างจะบางนิดหนึ่งนะครับในส่วนของ frontline นะเราเจอเป็นจาวานอีกแล้วครับคือเกมนี้นี่ส่งเขาแบบไอ้นี่จัดเลยโอ้โหแล้ว roll ไปหนึ่งทีเจอจาวาน2ดาวไปเลยโคตรบ้า <laughs> แบบเป็นเรื่องแบบนี้ก็ชิวๆแล้วครับเก็บเงินขึ้น9ขึ้น10เลย เหลือแค่หา น่าจะเป็นตัวอะไร คาม่านะครับคาม่ากับโยเนะให้ได้2ดาวก็จบแล้ว ควรจะ2ดาวนะ เพราะว่ามันจะไม่ครบ14นะครับ เกมมันทำมาพอดีเป๊ะนะ มันง่ายขึ้นเยอะจริงๆนะเว้ย โอ้โหแล้วไอ้นี่คือควรจะหยิบนะ Mech Pilot เนี่ยครับ แต่เขาไม่หยิบว่ะ ควรจะหยิบจริงๆนะ Mech Pilot นะเขาหยิบมาเป็น Final Boss Mech Pilot มันจะทำให้หุ่นยนต์เราเก่งขึ้นนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนท้ายเกมก็ได้ เนี่ยหยิบแล้วเอาให้โยเนะใส่อะแล้วโยเนะมันจะไปขี่หุ่นอะผมว่ายังไงมันก็เก่งกว่าเว้ย เก่งกว่า Final Boss อะนะ จริงๆนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะให้โยเนะแบกไงเขาไม่อยากเอาโยเนะไปเก็บไง <laughs> ก็ได้เหมือนกันแล้วครับไม่แย่หรอกมันจริงๆก็ไม่ได้ผิดนะ ตรงนี้ไม่ได้ผิดนะครับ คือเลือกอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นผมผมจะหยิบ Mech Pilot มาให้หุ่นยนต์แบก เพราะว่ามันคอนเทนต์หุ่นยนต์ไงก็เลยต้องให้หุ่นยนต์แบกนะครับ <laughs> โอเคแล้วเจอบัมนะครับ อันนี้เขาน่าจะขึ้น 9 เลยไหมเพื่อที่จะลงเป็นบัมนะครับ เปิดเป็น จริงๆไม่ได้เปิด trade นะบัมมันไม่มี trade ติดกับในบอร์ดหุ่นยนต์เลย ใช่ เพราะว่าไม่มีแบชชั่นไม่มีลูชาดอร์ถ้าเกิดจะมีลูชาดอร์จริงๆคือต้องเอาหมีมาลงนะครับ เพื่อที่จะติดเอ็ดลอร์ดแล้วก็ลูชาดอร์คู่กับบัมนั่นเอง แต่ว่าเขายังเลือกที่จะไม่ขึ้นนะครับเขาพยายาม save econ แบบสุดๆ เพื่อที่จะเก็บแบบไปเวล10ให้ได้ชัวร์ๆนะครับ เพราะว่าเป้าหมายเขาคือหาแค่คาม่า2ดาวแล้วก็โยเนะ2ดาวเท่านั้นนะครับ แล้วหุ่นยนต์7คือยังไงมันแบกได้อยู่แล้วครับ อย่างที่ผมบอกเลยเห็นไหมคือยังไงก็ไหวเว้ยหุ่นยนต์ไล่ตบหมดเลยดูดิ <laughs> ไล่ตบแถวหลังหมดเลย แล้วคนนี้ตายไปเลยโดนหุ่นยนต์ตบ นี่แหละครับผมเลยบอกว่าถ้าเกิดรอบนั้นอ่ะเขาไม่ควรจะแพ้นะ ถ้าเกิดเขาเปิดหุ่นยนต์นะครับไอ้รอบที่เขาไม่ขึ้นเวลแล้วก็เอาไอ้ตัวลงนั่นแหละที่รอบนั้นอ่ะรอบ stage 4นะครับเขาไม่ควรจะแพ้นะจริงๆเขา win streak ยาวได้เลยนะแอบเสียดายไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่อันนี้เขาก็ควรขึ้น9นะครับเพื่อที่จะลงเป็นบั้มนะเพราะว่ายังไงเงิน up ไปมันก็พอแล้วนะครับแค่ 74เนี่ยเอ้ยแค่ 76เนี่ยเขามีอยู่ 64 แล้วอ่ะมันขึ้นได้อยู่แล้วครับ up ไหมเดี๋ยวผมระวังรอผมไปส่องคนอื่นแล้วกันนี่เขาเล่นเป็นซาย่าราคานเลยซาย่าแบชชั่นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นฟิล์มเซลเฮฟวีเวทแล้วอันนี้ก็เป็นอ๋อฟิล์มเซลแบบปกตินะครับ แต่ว่ายังขาดสไลด์อยู่นะทำให้เปิดเป็นเมนทอร์ไม่ได้นะครับ ขาดสไลด์ไป โอเคส่วนบ้านนี้เป็นคริสตัลแกมบิดนะครับ ซึ่งบอร์ดค่อนข้างจะฮิตเลยคริสตัลแกมบิดช่วงนี้ก็เป็น comp meta จะจัดเลยใช่ไหมใครเล่น rank อยู่สามารถ confirm ผมได้นะเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปเล่นเลยเซต15 โอเคเดี๋ยวมาดูบอร์ดของคุณนี่กันคุณโอโมพัทโอเคเขาขึ้น 9 แล้วนะครับ แล้วก็ลงเป็นบัมแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกเขามีบัมแพ้อยู่ก็โอเคครับสวยอยู่ แต่ว่าเจอเป็นบอร์ดนี้เหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่า เพราะว่าดาเลียสเข้ามาล้วงได้แล้วนะครับ ไล่สับแถวหลังหมดเลยนะ ไหวหรือเปล่า แต่หุ่นยนต์ก็แบกได้อยู่นะครับ ตอนนี้คือหุ่นยนต์แม่งค้ำให้สุดๆแล้วอะแต่ว่าคาม่าตายว่ะ ไม่งั้นคือไหวปะหุ่นยนต์โอ้โหไหวว่ะหุ่นยนต์เอาให้ครับเป็นไงที่ผมบอกแล้วถ้าเกิดเขาไม่ขึ้น9แพ้แน่นอน เพราะไม่มีบัมไปช่วยทำ damage อะทำซีซีอะไรเงี้ยแพ้แน่นอนครับช็อตเมื่อกี้นะนี่คือเขาตัดสินใจถูกไงก็เลยชนะไปได้นะครับเขา win streak ติดไฟไปเลยตอนนี้ โอเค เหลือแค่ขึ้น 10 แล้วครับ แล้วก็หาคาม่ากับโยเนะ2ดาวเท่านั้น เพื่อที่จะเป็นหุ่นยนต์ 7 แต่ว่าเจอบอร์ดนี้เหมือนจะไม่ไหวนะ เพราะว่าเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเข้าช่วง stage 5แล้วไงอย่างที่ผมบอกครับ หุ่นยนต์7 stage 5มันเริ่มสู้ไม่ได้แล้วไง เพราะว่า มันเก่งในช่วงประมาณ stage 5 stage 4นั่นแหละ stage 5คือเริ่มแพ้แล้วโอเคอันนี้เขาหยิบมาเป็นนาชอทูธนะครับอันนี้คือ win con เขาคือต้องเวล10แล้วก็หุ่นยนต์ลุงเท่านั้นเลยไม่งั้นคือมีโอกาสที่จะไม่แชมป์แล้วตานี้แต่ว่าเขาเลือกที่จะหยิบนาชอทูธมาแล้วทำไมเขาไม่หยิบคาม่าวะ <laughs> คาม่าตัวนั้นอะทำไมเขาไม่หยิบวะเขาไม่เห็นหรือเปล่าเอานาชอทูธมาทำอะไรอะ ไม่รู้ครับแต่ว่าหยิบคาม่าตัวนั้นน่าจะดีกว่านะอันนี้แอบ misplay ไปนิดหนึ่งหรือเปล่าหยิบคาม่ามาไอ้หยิบนาชอทูธมาเพื่อที่จะมาเล่นซาย่าหรือเปล่าแต่ว่าหยิบคาม่าตัวนั้นมาแพ้ยังไงเนี่ยไม่งั้นคาม่าเขา2ดาวไปแล้วเว้ยแล้วก็ขึ้น10ไป roll โยเนะก็จบแล้วจริงๆมันควรจะหยิบเป็นคาม่านะแอบ misplay ไปนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ทำให้มันนิดเปล่าวะถ้าเกิดแบบว่าขึ้นไปแล้วหาคาม่าไม่เจอเงินหมดนี่หยาบอยู่นะแต่ว่าเลือดเขาเยอะครับมันก็ได้อยู่แหละไม่แย่ไม่แย่ได้อยู่ได้อยู่เลือดเขามีอยู่ครับเพราะว่าหุ่นยนต์มันแบกอยู่นะในช่วงกลางเกมนะครับเนี่ยมันเริ่มแพ้แล้วหุ่นยนต์ทุกคนมันเริ่มสู้ไม่ได้แล้วหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็เริ่มแพ้เรื่อยๆนะเพราะว่า win con เขาต้อง trade รุ้งเท่านั้นเลยไม่งั้นคือไม่แชมป์แน่นอนครับตานี้แล้วเจอโยเนะอีกแล้วไอ้ เป็นเรื่องอีกแล้วครับไม่ต้องลงต้อง roll อะไรเลยคือเกมนี้นี่เหมือนจัดฉากมาครับ จัดฉากมาหรือเปล่า เจอโคตรดีนะครับตัวหุ่นยนต์คือไม่ค่อยจะได้ roll เท่าไหร่แล้วหุ่นยนต์นี่ออกมาเสิร์ฟไม่หยุดอันนี้คือเป้าหมายเวล10เท่านั้นนะครับแต่แอบเสียดายคาม่าตัวนั้นจริงๆนะ แอบ misplay ไป2จุดแล้วกันที่ผมเห็นตรงนี้นะครับก็คือจุดที่ไม่อัพเวลตอนนั้นอะที่จะเปิดเป็นหุ่นยนต์7ตรงนั้น1ทีแล้วก็ไม่ได้หยิบคาม่าในวงมาตรงนั้น1ทีนะครับแอบ misplay ไปนิดนึงมันควรจะหยิบนะเพราะว่าได้มาเป็น decal ด้วยนะครับ decal มันก็จะทำให้ตัว frontline เรามันถึกมากยิ่งขึ้นนะก็ควรจะหยิบตรงนั้นนิดนึงแอบนิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรครับได้อยู่แต่ว่าเลือดเขาเยอะไงเขาเลยเล่นได้นะครับโอเคตอนนี้เหมือนจะแพ้อยู่ดีนะเพราะว่าบ้านนี้คือฮิตหมดแล้วนะครับเรียบร้อยหุ่นยนต์บอกแล้วครับว่าช่วง stage 5คือเริ่มไม่ไหวแล้วครับ win con คือต้องเวล10เท่านั้นรอบนี้เป็นรอบ keep นะครับ ยังไงเขาเลือกที่จะทำยังไงต่ออันนี้ถ้าเป็นผมนะผมจะเก็บเงินขึ้นเวลไม่ใช่ผมจะอัพผมจะยังไม่อัพเวลรอบนี้ผมจะไปอัพรอบหน้าครับผมจะไปอัพรอบหน้าแล้วก็ roll ลุ้นโยนี้2ดาวแค่นั้นเลยครับ แต่ว่าเงินเขาเหมือนจะไม่พอ roll นะตอนนี้นะครับเนี่ยมันต้องไปหาคาม่าอีกตัวหนึ่งเว้ยไม่งั้นคาม่ามันจะ2ดาวไปแล้วแล้วเหมือนเขาจะไม่ได้ซื้อคาม่าตัวนั้นด้วยนะเพราะว่ามันคาม่าไม่แพ้นะครับอันนี้คือเขาลืมหรือเปล่าเหมือนจะลืมนะเพราะว่าไม่ได้ซื้อคาม่าในไอ้นี่มาแล้วนะครับเอ้ยมันขึ้นคาม่ามันขึ้นมาใน shop แต่ว่าขึ้นใน shop มาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ซื้ออ่ะอันนี้เขาน่าจะลืมหรือเปล่าว่าคาม่าเขายังไม่2น่าจะใช่นะครับอันนี้น่าจะใช่แหละ โอ้เสียดายเลยถ้าเกิดหาคาม่าไม่เจอนี่หยาบเลยแต่ว่าเวล10แล้วโอกาสเจอตัว4บาทมันเยอะอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะ roll ตอนเวล9เลยนะเพื่อที่จะหาโยเนะ2กับคาม่า2ก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นเวล10อันนี้ก็อาจจะเป็น play ที่ สุ่มเสี่ยงไปหน่อยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิด roll ไม่เจอจริง ๆ นี่บอกเลยว่าไม่มีเงินขึ้น10นี่ตายแน่นอนนะครับ เนี่ยทุกคน ผมลองอ่านดูว่าเออทำไมเขาถึงแบบตัดสินใจ roll ตอนเวล9อยู่มี trade อะไรที่ผมข้ามไปหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีนะ เพราะว่าอันนี้คือควรจะขึ้น 10 ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันหาโยเนะไม่เจอตอนเวล9แล้วเนี่ยเงินจะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเก็บตัวพวกนี้เยอะอยู่มันทำให้ขายได้นะ เนี่ยคาม่ามันไม่2เว้ย แต่ว่าโยเนะยังโชคดีที่ว่าโยเนะมัน2ไปแล้วนะ เราเจอคาม่า2เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ขึ้น 10 เท่านั้น โอเค สวยครับ ถือว่าเกมมันส่งอยู่นะ คุณโอโมพัทนี่คือได้เกมช่วยอยู่นิดหนึ่งนะครับ เออ ถ้าเป็นผมผมจะไม่ข้ามคาม่าตัวนั้นแน่นอน แล้วผมก็ขึ้น 10 ชิวๆแล้วก็ไปหยิบไปหาโยเนะ2ดาวตอนเวล10 คือคาม่าเรา2อยู่แล้วอ่ะ เพราะว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แหละแต่เขาน่าจะลืมแหละคาม่าตัวเนี้ยที่เขาไม่หยิบมานะเขาอาจจะลืมว่ามันยังไม่2อะเนาะ โอเค ก็ได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็เลือดมียังไงอะไรมีคือขึ้น 10 ได้แน่นอน แล้วก็ trade ลุงคือมีให้เห็นแล้ว โอเค ก็น่าจะจบแล้วครับสำหรับเกมนี้ก็คือหุ่นยนต์เทรดลุงก็ไม่น่าจะมีใครไหวแล้วนะครับ อันนี้คือเขาสามารถขึ้นได้เลยนะเวล10นะครับเนี่ยเขาขึ้นได้เลยเพราะว่าเงินมันพอนะเนี่ยโอเคเขาคำนวณดูแล้วมันพอจริงๆนะครับก็เลยกดขึ้นไปนะ ผมก็นึกว่าจะไม่ขึ้นนะครับ แต่จริงๆควรทำนะ อันนี้คือถือว่าเป็น play ที่ถูกต้องนะครับ แล้วเรียบร้อยไงหุ่นยนต์4ดาวมาแล้วครับกาลิโอ ดู damage คูณมาครับไอ้เหี้ยคูณจาก 425 เป็น 5,000 แม่ง <laughs> มันความสามารถคล้ายๆแบบพวก 5 บาท 3 ดาวด้วยซึ่งตอนนี้มันทำง่ายแบบง่ายขึ้นเยอะมากๆจากเมื่อก่อนที่ต้องใช้3 augment น่ะ ตอนนี้คือมันง่ายขึ้นเยอะมากๆเว้ยทุกคน ถ้าเกิดใครทำได้ก็สามารถมาขิงกันในคอมเมนต์ได้นะครับ แต่บอกเลยว่ามันง่ายขึ้นมากจริงๆ เดี๋ยวผมว่าจะไปไล่เก็บอยู่เหมือนกันในพวกเทรดลุงเนี่ยเออ75นะครับ แต่ก็ขี้เกียจอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวต้องรอก่อน โอเค ปิดไป 1 คนนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ 2 คนสุดท้ายแล้ว แต่ก็ไม่น่าจะไหวกับบอร์ดหุ่นยนต์เทรดลุงแบบนี้อยู่ดีนะครับ ซึ่งเกมนี้มันก็น่าจะจบแล้วนะ ผมรู้สึกว่าแม่งทำง่ายที่สุดแล้วมั้งเนี่ยไอเทรดลุงหุ่นยนต์เนี่ยไอ้หลังจากปรับมาเมื่อก่อนคือแม่งยากสุดเลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้วอะเพราะว่ามันแค่เจอแค่ augment เดียวอะไอวีวีเดเฮดเนี่ย แล้วก็ทำทุกตัวเป็น 2 ดาวใน comp ไมตี้เมกแล้วก็ขึ้นเวล10แค่นั้นเองมันง่ายสุดแล้วเว้ย ถ้าเทียบกับพวกเมื่อก่อนอะคือเมื่อก่อนแม่งต้องสุ่มหา augment คือโคตรยากตอนนี้คือง่ายจริงๆ แล้วเมื่อก่อนคือ augment เราใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยนะนอกจากไอ้พวก augment หุ่นยนต์อะอันนี้คือเรายังมี augment อื่นมาช่วยไง มันทำให้แบบง่ายขึ้นเยอะจริงๆนะครับสำหรับหุ่นยนต์7เทรดลงแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ มันเป็นแนวทางได้ปะวะ ก็ได้แหละมั้งผม <laughs> เอาคลิปคนอื่นมาตัดนี่ไม่รู้ว่าเป็นแนวทางได้ไหมก็ถือว่าได้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณคุณโอโมพัทเอ็กจริงๆนะครับที่ส่งคอนเทนต์นี้มาให้นะ แล้วก็ใครที่อยากส่งคอนเทนต์มีคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมดูก็สามารถส่งมาที่แฟนเพจผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน